เมื่อฉันเดินเข้าป่า หนทางข้างหน้า มันคือป่าเห็ด ฉันดีใจฉันได้มาเก็บเห็ดอีกแล้ววันนี้ ฉันจะไปเก็บเห็ดแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าฉันจะเจอเห็ดไหม ขอดูกันยาวๆนะคะ คลิปนี้จะทำเป็นคลิปวิดีโอยาว ส่งการบ้านให้พี่มาร์คหลังจากไม่ได้ส่งกันมาหลายวัน ทั้งคลิปยาวทั้งคลิปสั้น ทั้งสตอรี่ ไม่ได้ส่งการบ้านพี่มาร์คเลยค่ะ พี่มาร์คก็เล็งๆแล้วค่ะกูจะให้มึงไปต่อหรือกูจะให้มึงหยุดแค่นี้ <laughs> ไม่ได้กินอีแม่หรอก อีแม่ไปต่อ อีแม่จะไปต่อ เจอแล้วจ้า นี่ อันนี้ที่บ้านเรียกเห็ดน้ำหมากนะคะ นี่ นี่อีก อันนี้มันแก่แล้วเราก็ไม่เอา เราก็จะเลือกเอาที่มันยังแข็งแรงอยู่ แสงแดด นี่อันนี้ไม่เอาแล้ว อันนี้ก็ไม่เอาแล้ว เราก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ อืม นี่ค่ะ ว้าวตายแล้วกู <laughs> เห็ดกระจาย เห็ดกระจาย เก็บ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  โอเค